มันจะมีวัสดุนะคะ หรือว่า material อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมสามารถใช้แทนเกี่ยวกับพวกโลหะนะคะ เกี่ยวกับพวกเหล็กหรือว่าสแตนเลสได้เลยนะคะ เสียงไม่ดังด้วยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนึกถึงโรงกลึงนะคะ เพื่อนๆจะนึกถึงอะไรเอ่ย เราก็จะนึกถึงเกี่ยวกับงานเหล็กสแตนเลสนะคะ เสียงดังก้องแก้งก้องแก้งป๊กเป๊กป๊กเป๊กนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันจะมีวัสดุนะคะ หรือว่า material อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมสามารถใช้แทนเกี่ยวกับพวกโลหะนะคะ เกี่ยวกับพวกเหล็กหรือว่าสแตนเลสได้เลยนะคะ เสียงไม่ดังด้วยนะคะเพื่อนๆ วัสดุนะคะ หรือว่า material ที่ขิงเกริ่นไปเบื้องต้นนะคะ มันก็คือนะคะพลาสติกวิศวกรรมที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะว่าทำไมเอ๊ะตอนนี้นะคะพลาสติกวิศวกรรมถึงเป็นขวัญใจโรงกลึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะ อันนี้เป็นขวัญใจเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นซุปเปอร์ลีนนะคะ PE นะคะ จะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ จะมีความหนาตั้งแต่ 1 มิลนะคะ จนถึง 100 มิลเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือตัวอย่างงานกลึงนะคะ นี่นะคะ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นเทฟลอนนะคะ ก็จะมีความขาวขาวน้ำนมนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็มีทั้งเป็นแผ่นนะคะ แล้วก็เป็นแท่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้ใช้อุณหภูมิได้สูงนะคะเพื่อนๆ ส่วนต่อไปนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียกว่า MC ไนลอนนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้สังเกตง่ายคือสีเขาจะแตกต่างนะคะ จากพลาสติกตัวอื่นนะคะ สีของเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีความหนาแน่นค่อนข้างสูงนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็มีทั้งแผ่นแล้วก็แท่งเหมือนกันนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็เป็นที่นิยมอีกตัวหนึ่งละกันเนาะ ตัวนี้จะเรียกว่าปอมนะคะ หรือว่าเดลลีนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวสุดท้ายนะคะ เขาจะออกสีขาวงาช้างนะคะ นี่ตัวนี้เรียกว่าคาสไนลอนค่ะเพื่อนๆ แต่ละตัวนะคะคุณสมบัติแตกต่างกันนะคะ ตัวคาสไนลอนกับ MC ไนลอนนะคะ ก็นิยมนะคะ จะมาทำเฟืองแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นเฟืองแบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากเขามีความเหนียวนะคะ คงทนนะคะ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะคะ ตัวปอมก็เหมือนกันนะคะนี่นะคะ ดังนั้นนะคะพลาสติกวิศวกรรมเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะซุปเปอร์ลีนนะคะเทฟลอนนะคะ MC ไนลอนนะคะปอมนะคะ หรือว่าคาสไนลอน สามารถมาทดแทนวัสดุที่เป็นเหล็กหรือว่าสแตนเลสได้นะคะ เนื่องจากน้ำหนักเบานะคะ ราคาถูกใช้งานได้จริงก็มีความทนทานนะคะ คุ้มค่านะคะ กับการลงทุนนะคะ ที่เราต้องเสียไปนะคะเพื่อนๆพลาสติกเหล่านี้นะคะ วิศวกรรมเหล่านี้จึงเป็นขวัญใจของโรงกลึงเลยค่ะถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถนะคะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขิงแล้วก็น้องๆแอดมินจะมาไขปัญหาให้เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราชาว INDYPLASTIC ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
INDYPLASTIC ศูนย์รวมพลาสติกวิศวกรรม